พี่อดิศรค่ะสามร้อย หลักๆบนๆน่ะต้องเข้าแหละ โอ้โหเอาเหอะได้เล่นแล้ว รายการนี้มานะคะไม่เงียบไม่เหงาแน่นอนพี่ๆขาเห็นไหมแวบๆรายการนี้สวยดั่งเนื้องอมาแล้วพี่ ที่สุดของเจ้ค่ะ ที่หนึ่งในใจรายการนี้ลงยาพื้นแดงขอไปเหลือหนึ่งร้อยนะคะเนื้อหลักเนื้อบนทุกท่านค่ะแบบนี้ลุยได้ไหม สองพันบอพี่ธีรชัย หนึ่งพันพี่ต้นไม่ทันสองพันบอพี่ธีรชัยมาแล้วขอบิลละหนึ่งร้อยนะคะรวดเร็วว่องไวพี่สองพันบอค่ะนะเวลานี้สองพันทวนค่ะขยับกันได้เลยบิดต่อไปมากกว่าสองพันบอได้เลยนะคะสองพันห้า สามพันมากดได้เลยพี่ตอนนี้นะคะต่ำกว่าห้าหกพันนี่โหหวานจัดรายการนี้ลุยได้ลุยสองพันสามร้อยพี่ธเนศไม่ทัน
เมื่อวานเจอ เมื่อวานเลขตองหก
เออเมื่อวานเจอเลขตองหก
วันนี้เลขตองเก้า
วันนี้เอาเลขตองอะไรดีพี่
ตองเก้า เลขหัว
อ่ะเจอถ้าถ้าเจอเลขเลขสวยถ้ารายการนี้เจอเลขสวยจะแจกให้เพิ่มดีกว่าทายอะไร ถ้าเจอเลขสวยนะเลขหนึ่งเลขเก้าอย่างเงี้ยเลขตัวเดียวนะพี่ถ้าเจอนะ เลขตองอย่างเงี้ยมาอีกเหรียญนะเดี๋ยวแจกให้เลยสองพันห้าค่ะสองพันสี่ร้อยมาแล้วพี่ต้นพี่ต้นสองพันห้าพี่ตั้งใจไม่ทันพี่เล็กสองพันหกร้อย ตอนนี้ไม่มีต่ำกว่าห้าพันแล้วพี่รายการนี้นะ ฝังพลอยค่ะมีองค์เดียวและลงยาสำหรับรายการเนื้อหลักเนื้อบนก็มีรายการเดียวพี่ธีรชัยสามพันทวนค่ะน้ำมันเสือพี่จ๋าพี่ลักกี้สวัสดีนะคะน้ำมันเสือตอนนี้ไประพี่มหาชนวนนะตอนนี้ต้องวุ้นเป็นเนื้องอแล้วค่ะเป็นเนื้อหลักต้องวุ้นมาอยู่ในเนื้อหลักแล้วพี่บิดต่อไปมากกว่าสามพันบอได้เลยนะคะอีกสักบิดสองบิดมาพี่ อีกสักบิดสองบิดมาสามพันหนึ่ง สามพันสองมาเดี๋ยวน้องชมเลขนะคะสามพันสองร้อยพี่เบนซ์ขอบพระคุณค่ะต่ำกว่าห้าพันนี่โหยไม่มีแล้วพี่นะเวลานี้นะเนื้อหลักเนื้อบนด้วยและลงยาร้อนพี่ดูได้เลยพี่ก้อยพี่ก้อยไม่ทันพี่ก้อยสองพันแปดไม่ทันค่ะพี่เบนซ์ขึ้นก่อนพี่เบนซ์สามพันสองร้อยมากับเลขโค้ดระเบอร์พี่พี่จัดสร้างหนึ่งเดียวในลังนะค่อนข้างไปที่ตามหาเก็บกันอยู่แล้วค่ะรายการนี้มากับเลขโค้ดระเบอร์สามพันสี่พี่ชานนท์สามพันสี่ร้อยพี่ชานนท์เอ้ยเลขแปดตัวเดียวปะเนี่ย ห่างๆแบบนี้ สามพันสามร้อย พี่ต้นไม่ทันพี่ต้น สามพันห้าร้อยสี่พันโดดได้เลยพี่รายการนี้เลขโค้ดระเบอร์แปดสี่ศูนย์ค่ะ
สองแปด โอ้โห
เลขโค้ดระเบอร์แปดสี่ศูนย์พี่ขา
หาเลขสวยไม่มาหลวงพ่อ
เลขสวยยังไม่มาค่ะแต่ว่ารายการนี้เกินรายการนี้เกินค่ะเพราะว่าเลขอะไรก็เกินหมดนะคะเกินภาระนี้มากๆพี่จ๋าสามพันกว่าบอสำหรับรายการลงยาแดงค่ะไปตู่รยต่อได้เลยตอนนี้นำอยู่ สามพันสี่ร้อย ค่ะ สามพันสี่ร้อย พี่ชานนท์นะพี่บิดละหนึ่งร้อยค่ะสำหรับรายการนี้ น้องขอพี่ละหนึ่งร้อยค่ะไม่ต้องมองกันนานพี่เนื้อหลักเนื้อบน สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย สี่พัน โดดได้ก่อนเลยนะคะนับสามนับสองนับหนึ่งให้ละกันพี่นับสาม สอง หนึ่งค่ะสำหรับรายการนี้ สามพัน กว่าบอไปตู่รยต่อนะคะเรียกโค้ดรายเกินนี้มากๆ พี่ต้นไม่ทันนะพี่ต้น ตัดสินใจก่อนได้ค่ะสำหรับลงยาส่งของวันนี้ไหม น่าจะเดินทางวันนี้ค่ะพี่เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ข้ามเที่ยงน่าจะส่งทันนะน้องน่าจะลงไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลางคืนมาลุยให้ต่อนะพี่ปิดจบม้วนนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาลุยให้เป็นรายการจองนี่ ฝังพลอยนะทุกท่านเนื้อหลักนะคะน้ำอยู่สามพันสี่ค่ะลงยาร้อนสวยด้วยพี่รายการเนี้ยนับสามสองหนึ่งไปแล้วมีใครมากกว่านี้ไหมเอ่ยรายการนี้บิลละหนึ่งร้อยค่ะสามพันห้าสี่พันรีบโดดรีบข้ามนะ เป็นเนื้องอค่ะพี่พีเจเป็นเนื้อหลักเนื้อบนค่ะเลขโค้ด number พี่ขาแปดสี่ศูนย์เลขโค้ด number แปดสี่ศูนย์ทุกท่านตอนนี้ต่ำกว่านี้ไม่มีแล้วสามพันกว่าบาทคุ้มจัดพี่ตีสามพันห้าคนละหนึ่ง bid สอง bid ได้เลยนะคะสำหรับเนื้อหลักเนื้อบนน้องจะให้สิทธิ์พี่พี่เขาที่เขาใส่สู้กันมาก่อนนะใครจะรอปัดนะคะเคาะนำมาก่อนได้เลยก่อนสัญญาณปิดต้องมี bid สอง bid นะพี่สามพันห้าพี่ตีค่ะ สามพันห้าร้อยท่านขาพี่นี้พิจารณาก่อนได้สามพันหกพิจารณาสามพันหกร้อยพิจารณาค่ะเลขโค้ด run number แปดสี่ศูนย์พี่พี่จ๋าถ้าเลขสวยไม่ต้องพูดถึงอย่างเมื่อวานเนี้ยเจอเลขตองหกนะคะจบไปแพงมากทุกท่านอย่างรายการนี้เลขโค้ดธรรมดาพี่สี่ซ่าห้าพันเนี่ยเอาให้สมศักดิ์ศรีนะหลักนะบนได้เลยนะคะมีแค่รายการเดียวค่อนข้างจะร้อนแรงค่อนข้างจะเป็นแร่ๆอยู่แล้วพี่รายการนี้สามพันหกร้อยพิจารณาค่ะพิจารณารายการนี้สามพันหกนะมีใครมากกว่านี้ไหมพี่นับขิงโค้งสุดท้ายไปตรวจรอยต่อไหมคะบิลละหนึ่งร้อยค่ะ เราต้องหกอยู่ใช่ไหมเราต้องหกเป็นเลขเจ้าสัวด้วยพี่ณัฐวุฒิพี่ณัฐวุฒิได้ไปเนี่ยพี่ณัฐวุฒิได้ไปอ่ะแล้วหวานจุ่มด้วยพี่ตีสามพันเจ็ดค่ะ สี่พันให้น้องได้เลยนะพี่อ๋อสมศักดิ์ศรียาแดงให้น้องนิดนึง มีองค์เดียวด้วยไม่เจอซ้ำนะคะสำหรับรายการนี้บิดละหนึ่งร้อยค่ะทุกท่านขายใบใครได้นะสำหรับรายการงอยาแดงลังวุ้นมีน้อยพี่และยาแดงด้วยอ่ะนิยมอยู่แล้วค่ะรายการเนี้ยสามพันเจ็ดร้อยถ้วนค่ะไม่ถึงสี่พันห้าพันห้าหรอพี่ไม่ถึงสี่พันห้าห้าพันหรอรายการเนี้ยสามพันเจ็ดร้อยพี่ตีค่ะขี่โค้งสุดท้ายขี่โค้งสุดท้ายไปแล้วด้วยปิดกำมะมง โดดได้โดดปาดได้ปาดค่ะสามพันเจ็ดร้อยเอายังเบายังบางนะรายการนี้พี่ขาใครใจดีสี่พันถ้วนให้น้องได้ถ้าไม่ถึงไม่ว่ากันพี่รายการแบบนี้สามพันเจ็ดปิดการประชุมค่ะ สามพันเจ็ดร้อย อารมณ์จอมาก เป็นแล้วหนึ่งร้อยนะคะ โดดได้โดดปาดได้ปาดพี่สามพันเจ็ดพี่ตี เรียบร้อยค่ะพี่ตียินดีด้วยค่ะ พี่ตียินดีด้วยพี่ตีมีสองบิดปะเนี่ยอ่ะมีนะพี่ตีสองบิดพอดีเดะเลยรายการนี้ปิดกับประชุมค่ะสามพันเจ็ดร้อยบอย capture ค่ะพี่ สามพันเจ็ดแคปจอค่ะ คุ้มเลย ยาแดงไม่เจอซ้ำแล้วนะพี่พี่ ไปต่อค่ะแคปจอดันหนึ่งดันเก้าค่ะพี่ลูกบาสใส่มาเหรอ พี่ลูกบาสใส่อะไรมา พี่ลูกบาสใส่พารามาเท่าไหร่ไม่ขึ้นนะเอาดีๆพี่ลูกบาสแกล้งน้องปะเนี่ย ไม่มีนะพี่ลูกบาส ไม่มีนะสามพันเจ็ด พี่ตีแคปจอเอออ่ะหยอกไปหนึ่งทีค่ะวันนี้ พี่ลูกบัสหนึ่งหมื่นบอย capture ค่ะ เอาเขาอยู่ไหมนะพี่ตีอะพี่ตีได้นะสามพันเจ็ด
เมื่อวานจบไปหมื่นหกหมื่นหมื่นเก้าครับ
เออเมื่อวานเมื่อวานจบไปหมื่นเก้าแต่เป็นเลขตองอูรายการนี้เอาถ้าเงียบถ้าเงียบแบบนี้นี่ถ้าบิดบอกบิดได้เลยนะสามพันเจ็ดพี่ไม่คุ้มหรอรายการเนี้ย อ่าโอเคพี่สุทินไปแล้วค่ะพี่ตีได้ไปแล้วพี่ปิดจบเรียบร้อยค่ะรายการนี้พี่สุทินจ๋าเดี๋ยวรอรายการหน้านะคะ